ต้านโควิดเลยเนาะ
เจ้า
กินนักๆครับ
กิน
ไทม์ไลน์ลุงพูนบ่ค่อยดี <laughs> จุยายคำ
เดี๋ยวเขาปิดไว้ก่อนมาฮื้อตากับอ่าตาเลินกับสายหาหัน
จุตะเลิน ครับปิดไว้ก่อนแล้วเอาแก่งผ้าเขียวมาวาง
ปิดไว้ก่อนอ่ะอืม แม่แม่แม่
โอเคครับตามนั้นครับ
ลาบของใครวะ จะทอดไข่ถามก่อนปีนก่อนตาถามก่อน้
โอ ก็นานหนาไผว่าใจจอน อีกะ อืม
อ๋อถ้าหูไม่มือแดงเลยว่ะ
ฮ่าครับ สวัสดีครับลุงพูน Channel ซอกกินซอกแอลแถวแถวเชียงดาวอีกแล้วครับ กลับมาอยู่เชียงดาวอีกแล้ว กลับมาอยู่ที่นาหวายครับ พอดีมีงานด่วนครับ ที่ต้องมาทำเนาะก็เลยต้องรีบกลับมา จริงๆก็ยังไม่อยากจะกลับครับ แต่มีภารกิจที่บ้านต้องกลับมาก่อน แต่ว่าเขาก็จะมีการเดินทางไปอีกที่หนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในครัวครับ ว่ามีอย่างกินกัน มาเข้ามากันถึงในครัวแล้วครับ สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
วันนี้มีเมนูเด็ดอย่างแกงตะเลินกับสายฮาครับวันนี้
วันนี้นะ
ครับ
ยายจะไอ ลาบหมู
จะพี่เสียงดังครับ
อืมยายจะลาบหมูนี่
ครับอ๋อ
นี่
วันนี้มีลาบหมูนะครับ
ลาบหมูเออแต่ลาบหมูยายนี่จะเป็นคั่วเครื่องในเนอะนี่
อ๋อ อันนี้เป็นสูตร
คั่วเครื่องในกรอบเออนะ
เก่าโบราณโบราณแต่รุ่นเนี่ย
แม่นแล้วแล้วยายจะใส่ไอ้ใบอันนี้ตัว
ครับ
ไหนล่ะใบกล้วยกา
อ๋อ ใบบักใบ
ใบมะกล้วยมะกล้วย
ใบบักกล้วยกาหรือว่าใบฝรั่งนะครับ
มะกล้วยกาเออมะกล้วยกาเมืองเขาเนี่ยเขาจะใส่นี่ตัวกันกันเจ็บท้องกิ้วท้องเนาะ
อ๋อ ครับ
สมัยผู้เตื้อคนเฒ่า
อ๋อคือเอาใส่ในลาบนี่เลยหรือว่าเอาใส่
ลาบใส่ใจในจีนนั่นเลย
อ๋อแต่เนื้อยังไม่ได้ลาบเลยเหรอครับ
ใส่ในจีนลาบ ลาบเสร็จแล้วนี่
อ๋อ แต่ใส่ไปแล้วนะครับ
มาได้ยังไม่ได้ใส่
อ๋อยังไม่ได้ใส่จ้ะ
เออเนี่ยอันนี้เขากลับเอาก็ได้นี่ถ้าหมอให้ใส่ในลาบก็กลับเอาก็ได้แก้เจ็บท้องกัดท้องอีแบบบนว่าคนเฒ่าเนาะป้าอุ้ยเปิ้นปลากินเนาะ
อ๋อ ครับ เพราะว่ามันเป็นลาบเนาะ
แม่น
ลาบมันสดมันมีเลือดมีอย่างเงี้ย
มันสดมันมันจะฆ่าเชื้อโรคเขาว่าอย่างไรอยู่พวกเลย
ครับ
แล้วยายจะเจียวเครื่องหมดนะอันนี้ก็คั่วให้มันหอม
อ๋อ อันนี้ทุกอย่างคั่วหมดเลยเหรอครับ
เออคั่วหอมๆเห็นหน่อยเขาผมจะคั่วน้ำมันนะคั่วมาได้เนี่ย
อันนี้อย่างนี้ครับ
อันนี้ข่าเนาะอันนี้จะไคร้
อันนี้ข่าอันนี้ตะไคร้
อืมอันนี้ก็หอมที่จะเจียว
อ๋อ กระเทียมทุกอย่างเจียวหมดเลยนะครับ
เออเนี่ย พริกพริกลาบนี่เหมือนเดิมเนาะเหมือนที่เขาใส่ลาบเตือนน่ะ
ครับ พริกลาบก็จะมีพริก พริกที่เป็นส่วนของพริกปรุงนะครับ
พริกคั่วเออ พริกคั่วนะเขาคั่วคนเดียวของเก่าตามคนเดียวกับเครื่องเทศคั่วพริก
ครับอ๋อ อ๋อทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับ
เอามาตำทำเองหมดเลย
อ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำพริกของมันนะครับ
แล้วก็เออนะเดี๋ยวเขาไปคั่วอันนี้กันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแกง
จะเก่งสายห้าครับตะเลินจะได้ครับวันนี้
เออ แก ว่าเขากินผักเหลือแต่คืน
อ๋อ
นะนะ อ่ะ
เอาแกงผ้าเขียวมาลอยเนาะ
เออนอนแม่นละพ่อเขาพ่อเขาว่า
แล้ว พอเขาจะแย่ไหนเนาะ
พ่อเขาแกงกินแกงผักเขียวซ้ำสองนี่มาขยากละอีกว่ะ
อ๋อครับ
ยายจะแกล้งเขาแล้วลุงพูนก็ต้องร่วมมือกับยายเลย
เก่ง ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเขาไปแกล้งเขา
ครับผม อ่าอันนี้คือข่ากับตะไคร้ที่เรามาคั่วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ
มันจะ มันจะมันจะหอม
คั่วแห้งๆเลยเนาะครับยายคำเนาะ
คั่วแห้งๆอีกแล้วมันจะหอม แล้วเราเอาไปตำป่นแหมรอบนี่มันป่นดีขนาดนะหอมขนาดอะ
อืม อ๋อมันจะอันนี้คือเอาต้องไปตำอีกรอบหนึ่งแล้วครับ
อืม ตำอีกรอบหนึ่งนี่
อ๋อสูตรยายคำเป็นแบบนี้นี่เอง
ถ้าคั่วแห้ง เจ้า
อ่า
เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะยำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ก่อนเนาะ
<laughs> ใจเย็นๆครับ
เคลียร์โคกก่อน
อ๋ออันนี้
อันนี้กะปิที่จีแล้วเนาะ
อ๋ออันนี้กะปิที่ย่างแล้วนะครับ หอมมากเลยครับเนี่ยกะปิเนี่ยย่างแล้ว
เอาย่างใส่ในหม้อกระทะเข้าเขามาได้ดังไฟเตาโลเนาะ อันนี้มันมี
นี่ยายคำก็จะป่น
ป่นในจะไข่ค่ะ
ป่นตะไคร้กับหัวข่า
อืม นั่นแหละ
สับสนภาษาไทยกับภาษาเมืองนะครับ
<laughs>
อ่า
วันนี้โคกสากใหญ่ขนาด <laughs>
สากกู้มันมีไหนเลยอะครับ
โคกมันใหญ่ยายนัก
อ๋อ
ยายยกมันนักลงไป โอ้มันดังเนาะเอามา
นะครับ
ต่ำไปเพิ่ม
เดี๋ยวรอยายคำตำแล้วเดี๋ยวเอามายำกันครับ สิ่งที่ยายคำใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีเกลือนะครับ เกลือยายคำใส่ไปแล้วเนาะใส่ได้กันมีทางไหนหรอ
อยู่ในอยู่ในโคกอยู่
<laughs> อยู่ในครกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็พริก พริกนี่เป็นพริกลาบนะครับ พริกปรุง ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว มีส่วนผสมของ เครื่องเทศอย่างทุกสิ่งอย่าง แล้วก็อันนี้เป็นตะไคร้กับหัวข่า
อันนี้
แล้วอันนี้เป็นเครื่องเทศเหมือนกันเสริมความหอมไหมครับ
แม่น แม่นละ
แล้วก็กะปิย่างเนาะนะครับเนาะ
อืมอันนี้เป็นเกลือเนาะ
นี่เป็นเกลือ เกลือสมุทรเลยเนาะ
เกลือ เกลือ
เกลือแกงครับ ใส่เข้าไปเลย
เกลือแล้วก็ อันนี้เครื่องเทศเนาะ
ครับ เครื่องเทศ
ใส่กันนักๆหน่อยหอม
ยิ่งใส่ยิ่งหอมนะครับ
นะอันนี้เป็น ข่าตะไคร้ที่เรา
ข่าตะไคร้ที่เราไปคั่วนะครับ
คั่วแล้วก็ตำป่นเนาะ
เอามาตำ
เจ้า เนี่ยใส่นี่
สูตรของยายคำนี่หมูห่วงเครื่องเลยนะครับ
มาห่วงเลยเจ้าใส่เยอะๆใส่เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งหอม
จากนั้นก็เอาเลือดเติมเข้าไปเลย
เจ้า
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ กะปิใส่ก็ครับ
ใส่เจ้าเดี๋ยวใส่กะปิให้หน่อย
ใส่เนาะ อืมเหมือนน้ำพริกตาแดงเลยครับยายคำ
เจ้า <laughs> แล้วก็ใส่กะปิลงไปให้หน่อยเนาะ
แล้วก็ใส่กะปิลงไป ผสมผสมคนให้เข้ากัน
ความจริงได้ตำในโคกเนาะมันจะเข้ากันดีเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราตำในโคกมันไอเครื่องมัน มันไหวนี่มันเข้ากันดีเหลือนี้แต่อันนี้เขาโกนนี่เขาต้องใช้เวลาหน่อยเพราะกะปิมันจะข้อนเนาะ
ครับเครื่องมันจะเข้าดี ครับ
หรือว่ามันจะอยู่ บัดแรก
มันจะไม่ผสมผสานกันนะครับ
เออมันจะบาย ละลายอ่ะ
ครับกะปิมันจะละลายเนาะ
มันจะเป็นก้อนแม่นเขาต้อง ใช้เวลาอีให้หน่อย โกนให้หน่อย
จริงๆเอาไปคั่วก็ได้นะครับยายครับเนาะ เอาเครื่องที่เราผสมแบบนี้แล้วเราเอาไปคั่วครับ
แม่นละเอาไปคั่วก็ได้
แต่ว่าเราจะลดในเรื่องของน้ำมัน เพราะว่ายาคำกับตะเลินไม่ค่อยสู้น้ำมันเท่าไหร่
อ่าน่ะหมอเพิ่นห้าม
ครับ ห้ามน้ำมัน
<laughs> น่ะ
นี่แหละของอร่อยมันก็ต้องมีมีโทษแบบนี้แหละ
แม่นแม่นแม่นเขากินมาเยอะแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
กินมาเยอะตอนแก่ก็ต้องอ่าลดปริมาณลงไป <laughs> หอมมาเนาะ
หอมขนาดครับยายครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นอย่างขึ้นมาแล้วครับ
ยังไม่ได้ใส่พริกเลยเนี่ย
ครับขนาดพริกยังไม่ได้ใส่นะเนาะ
อันนี้คือพริกที่เราป่นตำคนเดียวเนาะ
อ่า อันนี้เป็นพริกป่นนะครับที่เราจะใส่เข้าไป
จ้ะ
คั่วเสร็จแล้วมาป่นนะครับ
คั่วเสร็จแล้วมาป่น
อืมใส่นัก
ใส่หนักได้เลยตาเลิน
ใส่นักตะเลินให้เนอะ
ตาเลินบ่ชอบเผ็ด
ครับ
กินเผ็ดมาค่อยได้
เนี่ยครับแกงตะเลินใส่นักๆครับ
ใส่หนักๆเลยเนาะ เดี๋ยวขี้ค้านยากินฮื้อเดี๋ยวได้ยากินเห็ดหลายอย่างฮื้ออ่ะ
แกงตะเลินกันใส่ฮะ เนื้อกินอะไรอย่างอื่นเนาะว่าเล่นได้ครับ
อืมแม่นแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาลงโกนไปกันกับหมูนี่เนาะกับไอ้เนื้อที่เราซับไว้นี่เนาะ
อ่า
กับลาบนี่
จากนั้นก็คนครับแห้งข้นแห้งขึ้นแห้งข้นแห้งขึ้นแล้วครับก็มีแหละ
<laughs>
เดี๋ยวยายคำไหลไปกลในหนอง
คนพริกเข้ากันก่อนเนาะเขาก็ใส่ไอ้ผักเนาะ
โอ้ อันนี้เป็นของว่าลาบเลือดนะครับ
ลาบเลือด
ขึ้นมาแบบวันนี้ผมได้ยินเสียงเขียงครับ
เขายาย
เพราะว่าลุงพูนตื่นขวาย
อืมยาย ไป ตรวจเบาหวานเสร็จแล้วก็ปิกมาก็ตาซื้อเนื้อซื้อจีนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับ
ยายก็ขึ้นมาปรุงมาทำเนี่ย
อันนี้ตะเลินลาบเพื่อแล้วกันครับเนี่ย
ยายคนเดียวหมดอ่ะ
อ๋อยายคนเดียว
ตาเดินเก็บผัก
อ๋อ ถึงว่าเนาะอันถึงว่าเนาะยายคำถึงจะเก้งตะเลิน
เก็บผักกับลาบ น่ะเดี๋ยวจะแกล้งกัน
<laughs> ผมก็นึกว่าตะเลินลาบเพื่อ
อืมยายว่ามาลาบเตื้อไอ้ยายจะกินแกงผักไอ้
อืม แกงผักเขียวไว้เนาะ
ผักเขียวที่มันเหลือแต่คืนก่อนว่าแต่งหน้างออยู่ป่ะ
<laughs> ใส่ห้าก็ก็อยากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมผักลงไปเนอกคำนี้เนาะ
ครับ จากนั้นก็เติมผัก
ทีนี้จากนี้เขาไปใส่ไอ้ผักป้อมต้นหอมแล้วก็ผักไผ่หอมดวนผักชีใบเลื่อยแล้วก็หอมแดงซอยเนาะ
ผักชีผักไผ่นะครับหลายอย่าง อ๋อสูตรของยายคำใส่หอมแดงซอยครับผม
ใส่หอมแดงซอยเจ้ามันจะหอมแล้วก็ คือต้านโควิดได้ด้วย
ต้านโควิดเลยเนาะ
<laughs> เจ้า
กินนักๆครับ
กินนั่นนะ
ไทม์ไลน์ลุงพูนค่อยดี
<laughs>
<laughs> อ้าว
หอมนะเนาะ
หอมขนาดครับ
หอมเนาะ
จริงๆถ้าต้มมันใส่นี่จะสุดยอดเลยครับ
อืมอันนี้เราเป็นไอ้คั่วเครื่องในเนาะเพราะเครื่องในมัน
เป็นทอดเป็นคั่ว ไปคั่วกับลำไปอีกแบบเนาะครับเนาะ
แม่นเครื่องในคั่วเครื่องใน
ครับ อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบครับ
แม่นแล้ว
บางท่านอาจจะชอบต้มบางท่านอาจจะชอบทอดกรอบๆอืม
อ่ะ เอาลงพูนลองชิม ชิมก่อน
เรื่องแลบเรื่องลู่สู้บะถอยครับผม
สู้มาถอยเนาะอ่าลองชิมดูเขามีช้อนคนละอันละ
<laughs> อืมจอนคนละอันเนาะ
ไปได้จางพริกจางเกลือ
อืม จับแล้วครับไอ้ครับ
จับแล้วเนาะเดี๋ยวเอ่อคนตาจะเผ็ดเนาะ
ครับ ครับอืมหมอขนาด
เหมาะเนาะมันหอมเครื่องเพราะยายคั่วหอมหมดแล้วเนาะ
หอมหอมเครื่อง อืม
จากนั้นเขาก็เอา
เวลาเคี้ยวใส่หอมแดงนี่อืม
จากนั้นเขาก็เอาเนี่ยเครื่องเนี่ยไอ้ที่เขาทอดกรอบเนี่ยกับก็เหมาะอืมน่ะโรยดังหน้าแล้วก็ตามด้วยหอมเจียวนะเดี๋ยวมาแต่งจานแหมกำเนาะ
ครับโรยเข้าไปเนาะ อืม ครับ ครับเดี๋ยวแต่งจานแล้วไปนั่งกินกันเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วเดี๋ยวจุยายคำ
เดี๋ยวเขาปิดไว้ก่อนมาฮื้อตากับอ่าตาเลินกับสายหาหัน
จุตะเลิน ครับปิดไว้ก่อนแล้วเอาแกงผักเขียวมาวาง
ปิดไว้ก่อนอ่ะอืม แม่นแม่นแม่น
โอเคครับตามนั้นครับ
เอ้ยหิวข้าวเอ้ย
เอาละครับ มาเลยมาเลยกี่ข้าวกี่ข้าวมามามาแข่งแล้วล่ะ
บรรยากาศอีทเนี่ย
อ่าแข่งแล้วล่ะมาเลยมาเลย
แม่กี่แม่แม่วัน
โอ้มีกะแกงผักเหลือตะคืนนะเอาอุ่นน่ากินอ่ะ
มึงลากพ่อใครปะ
ไปทอดไข่อีก
ถามก่อนปีนก่อนตาถามก่อน้
โอ ก็นานๆผมว่า
เอออ่ะมาได้ทอดอ่ะอันนี้ก็ได้เอา
โอ้
เออ
เอา
มันมีอันนี้อ่ะนะ
เออเออเออ
ก็นึกว่าอันก็เขียวๆดองแต่คืนนี่เนาะ
นอ อันนั้นนี่ผมบายบายกันเดินนั่นนะ
บายบายกะเมาติ๊กเนาะ
อืม
จะเก่งจะเก่งตะเลินแต่แต่เมินเมินก็กลัวตะเลินจะให้ครับผม
เออเออแม่น
เตรียมผ่าละ
เตรียมหาละมาถึงก็
กำลัง
กินเลยครับตะเลิน
เอาไปล้างมือเลยกินข้าว
มือล้างหรือยังนี่ครับ
เออแต่ฮะ
โอ้ตะเลินเป็นแมงงนละ
ลงไหลลงไหล
กินไม่ยีมือจะกินอย่างเดียวอ่ะจ้ะ
จะหาไปล้างมือไป
ล้างแล้วค่ะ
ล้างแล้วเนาะ
ถ้วยหลับแดงๆหน่อยได้เนาะ
ล้างอย่างมาละ
มาแล้วครับหน้าไข่หน้ามันเนอะใส่ฮะ
เจ้า โอ้อัน
หน้าใส่ฮะมีกับทัว
ตาตาวันนี้หลามยังไง
อืม
หน้าไข่หัวเสียงดี ถ้าเป็นแกงผักแขวแบงหน้างอไปปุ่นอ่ะ ถ้าหลับนี่ อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเนาะ
<laughs> มันเคี้ยวง่ายก้าตะ
อืมมันมันถึงอ่ะ
มันมันเป็นก้อนเนาะมันเหนียว
เป็นก้อนเนาะ
อันนี้ลุงพูนหน้าลุงพูนลุงพูนได้กินแกงผักเขียวเลยนะคือนี่เนอะ
เหมาะอยู่ครับลำอยู่ลำอยู่
อย่าลำไก่ยายกิน
เอาเด้อ
ครับอันนี้กินบ่อยขนาดแล้วครับ
ตาเปิดแล้วยาตา
อ่า
อืม
ตาเปิดแล้วจะกินละ
จัดเลยครับ
กินเลย
อันนี้ลาบสูตรยายคำเนาะ
เจ้า
อืมหน่อหน่อ
อุ้ยกำใหญ่กำหลวงครับ
หมอกอีหน่อ
ตา
โอ่งขันลงควายนอน
กำ กำข้าวน้อยเดียวพอลาบอ่ะเนาะ
นั่นน่ะ
มันน่ากว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงพูนเหมือนตั้งได้กินนะเมา
กำข้าวกันนะ
รถ
ไทย
<laughs> รถดาวเฟือง
รถต่างเฟืองเนาะ
อืมอืม
อืมอร่อย
โอ่งลูกวานอนอ่ะ
อร่อยก็มันหอมเครื่องมันนะ
ใส่ห้าหมค่อยเท่าใดนะลาบดิบเนี่ยแต่ว่าอันนี้เครื่องมันหนัก
เครื่องมันเยอะครับ
เครื่องมันหนักเราทำฮือแบบ
เปิ้ลหอว่าเครื่องมันถึงอ่า
อ๋อก็หัวแม่มือ
หัวไม่มือแดงเลยเนาะ
อืมอืม
ครับ
อืม
ยอดมะกอก
ยอดบักกอก
อืม
ยอดมะกอกกับลาบหมูมันเปิงกัน
อืม อืม
มาครับท่านผู้ชมเอากระติกเข้ามามากินด้วยกันครับ
ค่ะ
มาเจ้ามามามากินด้วยกัน
อืมอร่อย
ลาบลาบหมูเนาะ
ลาบหมูลาบแม่เนาะ
เปิ้ลบอกว่า กินไปเตอร์วันหุ้นกว่าหูดับ
เป็นยังเจ้า
บอกบอกเอฟซีในหูดับกอปีกบ้านเนี่ย
ที่นี่ปลอดภัยครับผม นะเกือบหูดับครับผมยังดีมีของฝากครับถ้ามีของฝากในหูดับแน่นอนครับ
อืม
อืม
ลุงพูนมาถึงก็จัดลาบเลยได้ยาย
ใส่ห้าอยู่จัดอย่างครับอย่างครับจัดอย่าง
เออพอนะ
แกงผักเขียว
ใส่ให้อยู่จัดการสีเขียวๆน่ะ
อืม เพราะราคามาช่วยการช่วยงานหรออากา
<laughs> งามขนาดนั้น
ผักด่วน ผักด่วนหรือว่าสาระแหน่นะครับ
อร่อย
ขอขอขอเครื่องในมันนิดหน่อยแล้วครับ
อืม
อ่าเครื่องในเครื่องในอันนี้เป็นทอดนะครับ
ครับ
แบบทอดตับ
ทอดกรอบเลย
ตับทอดกรอบ
อันนี้ไส้
อ่ ใส่กินตึงตับตึงไส้ครับ
อร่อยราคาย่างอร่อยอืม
ไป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 นั่งกินครับบไหวละบไหวละ
ยังมาอู้อ่ะจ๊ะ
ตันแบบ
อันตอนอู้เนาะ
เมากินมา
ตากำลังเสาเอื้องอยู่
ซ้อมเมืองอยู่กัน นะครับมีลาบหมูมันก็จะต้องมีนี่ครับมะเขือเทศใส่น้ำปลาครับนี่ของเด็ดเลยดินะ ฝานบางๆเข้าไปโคบไปครับ <laughs> ร้อยละเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราตะเลินกินอิ่มๆก่อนจะได้โม้เต็มที่ <laughs> มาเดี๋ยวตะเลินจะแกนลาบ <laughs> เนี่ยตะเลินกินก่อนเนี่ย
อืม
อืมกะ
อืมอืม
หัวไม่มือแดงนั่นน่ะ
อืมใช่ตาเป็นน้ำอย่างเงี้ยก็ ถ้าน้ำเป็นน้ำปลาตากินมันได้
น้ำปลา แพ้น้ำปลา
อ๋อ
น้ำมัก
แพ้น้ำมักเลยเนาะ
นั่นน่ะ อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อ
กินได้กับเกี๊ยวมั้ง
อืม
กินได้ก็เกีย
กินได้กับเกียร์
ตา
มันมันเยา
ตา
เกี๊ยว
เยาเยา กำลังอันอย่างก็เยาไว้อยู่
อ๋อ กว่าจะอู้ได้เนาะ
เยาเยา เยา
อืม
มันกำลังเยาเยาเยาอยู่
เพิ่มมันกินของมาของดองว่ะ
อ๋
อืมน่ะ
อืมมันอ่อนน้อยอยู่
อ บะทีเมี่ยงยังกินได้ฮะ
ฮะ
บะทีเมี่ยงยังกินได้
เออนั่นของของแกลูก
<laughs> เมี่ยงกับดองดู
ลุงพล
ฮะ
เซลลุงเซลตาเลยก่อนของมักของดองกินได้ว่ะแล้วที่ได้อยู่ที่เกาโก้ยนะหันมักอยู่ฮะนะ <laughs>
อืม อ๋อ
<laughs>
ลักลักไปหายายคำดิถามเมื่อใดก็เข้ามาเข้ามา
อืม อันนั้นอันนั้นควบว่างก่อน เวลาหมูควบมันจะเสีย
อู้ยังมักนะ
กินตัวอู้ตัวกินตัวอู้ตัว
กินตัวอู้ตัวกินตัวอู้ตัวลูกหนีนะเสือผมยำตันได้หน่องกินด้วย
ลาบลาบว่าไปเกิงแล้วลุนอ่ะ
หลาว่าไปเกินหนึ่ง ไม่ใช่ครับตอนนี้ผมต้มมันที่ผมจ้านี่ไม่ใช่อย่างนั้นที่แบบไปนั่งกินเสือนี่ คือลาบหมูเนี่ย ถ้าถ้าแบบมีมันต้มเนี่ยมันมันขาดอย่างว่าสักอย่างหนึ่ง
มันสามชั้นมันเออ
ครับ
ลุงพูน
มันหมู
ขาดเครื่องเคียงเหรอ
คือของยายคำเอาไปทอดเนี่ยอร่อยอยู่แล้วครับ
หมูไม่มือแดงแต่นะ
อ่า คือสูตรของยายคำนี่เต็มที่แล้วแต่ว่าผมมักสามชั้นครับมักมัน
มักมัน
กินได้ก่อน
ประมาณนั้น กินได้
พ่อยายมาใส่มันเนาะ
ครับ
ยายกับตานี่มากินมัน
อืม
อืมอร่อยกับกันอร่อย
กินก็การอร่อยอยู่
อืมอืม
มันของคู่กันนะนะ
พูดมา
อืม
เหมือนลุงพูนกับสายฮาอีกอะไร
โคตรจะพูดเนาะ ผมรู้สึกว่าลาบเนี่ยไข่ก็ไม่ได้ใส่ดีมันอย่ามาขมได้ขมหวาน
มาหวานกะ
หวานสักคำ
เดี๋ยวได้หูดอบละเดี๋ยวก่อน
กินลาบหมูมื้อนี้หูดับครับเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวก็ไปนั่งกินกันรอต้มมันสุกกันครับ นะครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันเปิดว่าอิ่มกันหมดแล้วยายคำก็อิ่มกันหมดละเป็นยังครับช่วงนี้บ่มีใครกุ้ยรถต่างเฟือง
รถต่างเฟืองมัน
ผมก็เลยใจเย็นไปต้มมันต้มอย่าง
รถต่างเฟืองไปต้มอยู่
ครับ
สายฮากินจ้าอยู่ยังกำลังได้กึ่งตอง
อืม
แต่เนี่ยคำนี้
อิ่มละ
อิ่มละแต่กินเป็นกู้ลงทุนได้
อิ่มแล้วเนาะ อืม
อิ่มละเสียดายละ
จะได้ลาบเนาะ
โอ้ตาเลินวันนี้ยิ้มแก้มหมอหูละเปิดหอยอย่างยิ้มแก้มฉีกอีกอ่ะ
ผมชอบมันต้มแบบเนี้ย เอ่ออย่างกับต้นท้องอ่ะลาบหมูนี่ครับถ้าขาดมันต้มนี่คือมันเหมือนขาดอะไรอย่างไปสักอย่างนึงอ่ะ
สำหรับคนที่มัก
ขาดเมียค่ะขาดเมียขาดเมีย
ครับสำหรับ สำหรับท่านที่มักนะครับหรือว่าท่านที่ชอบนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ
แต่ยายชอบเยี่ยมมันนี่ยายไม่ชอบ
อืม ครับนี่นะ
นี่ลุงพูนยอดมะกอกนุ่มอ่อนๆ
อืม
คลิปหน้าคลิปหน้ายายจะโชว์ฝีมือจอหมูใส่ยอดมะกอก
นี่ผม อืมอ
อืมนะ
ื ม คลิปหน้าละกะบอกท่านผู้ชมล่ะ
บอกละ
อืม คือมันเป็นหมูสามชั้นแล้วเอาไปทำอะไรสักอย่างนี่ครับคล้ายๆแกงฮังเล
อืม อืมหมูสามชั้น
แต่ว่าจะใส่อันนี้เข้าไป
ถ้าคนที่มามากหมูสามชั้นก็เขาก็ใส่หมูแดงลงไปเนาะ
ครับ ถ้าเอาเนื้อเต็มได้ก็ครับเนี่ยครับ
วันนี้วันนี้ยายคำจะจัด
ได้ครับ
เนื้อล้วนๆเลยให้ลุงพูนนี่ว่ะ
อืม
เติมพลัง
เพิ่มพลังเนาะ
อืมวันนี้
จะได้เขนเนี่ยกันเต็มที่หน่อย
หามีแหง
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่เนาะ
ยายจะได้เต้าแองจี้
<laughs> ตาเลินโดนยายคำเซอร์ไพรส์ไปแล้วหลอมแล้วนะ
อืม
แม่นละ
อืมอร่อยได้นะเนี่ยมันเคยมันเคยกินกับมันนี่สักอย่างอร่อยได้นะใส่น้ำปลาเนาะ
เอาน้ำปลา
อืม อ๋ออร่อย
สายฮาเนี่ยกินมาจ้า อาล้างถ้วยหน้าที่สายฮาเด้อ
ยาวใช่เหรอ
<laughs>
รับได้ทุกอย่าง
นับได้ทุกอย่าง
เนี่ยกินนี่มันมันบะล้ำมันแย่ได้แต่มันบะล้ำมีใครกิน
อืม ตอนนี้ออกสื่อไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นแม่สีบ้านสีเรือนสีไปแล้ว
สีกับแรงเสาอะ
ใครถ้า เอฟ ซี ลุงพูนมาโผล่ก็มาโผล่เตอร์เสาในเริ่มเรื่องวันนั้นน่าใส่อายุ
สายห้าสีต่อท่าไหน
เซลดีอ่ะ เซลเกินอ่ะลุงพูน
อือหือ
ว่าเมียเป็นกระต่ายว่ะ โอ้อร่อยได้น่ะลุงพูน
เป็นแมวไปอ่ะมาหันกันอะไรครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบมันมากเลยครับเนี่ย
มันซุกอ่ะ
อันนี้นะใส่ลูนะโอ
บนฮ้อนบนฮ้อน
้ย
มันเพอ่ะ
มัน มันอันนี้ใช่มันแพมันเป็นมันสามชั้นสไลด์
อันนี้มันสามชั้น
อือหือ
คนที่เบิ้ลมากลาบมันจะหูเนาะ
ครับ แต่บางท่านไม่ชอบใส่นะครับถ้าเครื่องถ้าเอาหมูสามชั้นเนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ย
อืม
บางท่านคือไม่ชอบเลย
อืม
ไม่ใส่อย่างเนี่ย
ใช่ป่ะ
ไม่ล้ำ
อืมเนี่ยลาบสูตรยายคำนะจะทอดทุกอย่างเลยจะมาใส่ต้มลวกไอ้แบบนี้ค่ะลุง
ครับ
อร่อยป่ะ
แบบนี้คือเป็นเป็นสูตรดั้งเดิมครับ
กะ
คือต้นตำรับลาบเหนือแต้ๆเลยครับเปิ้นจะเอาเครื่องพวกเครื่องในเนี่ยไปทอดมะเขือส้ม
มันข้าวส้มแจ่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
อร่อยได้น่ะ
อืม
ใส่ให้ยำเคยกินยังอร่อยว่าอร่อยเลย
แต่ละ หมอแม่มือแดงเป็นเรื่อง
อืม
หอมกรอบ
อืม ยอดมะกอกจะออกเปรี้ยวๆนะคะอร่อย
จริงๆผมก็จะมักลาบแล้วนะครับ เพราะที่ผมมักลาบเพราะว่ามันมีผักเครื่องเคียงเยอะ
นี่เหรอไอ้เหรออันเหรอหลับไว้อ่ะ
มันไม่อย่างครับมันต้องมีลาบครับ
เอากินก็มากับบอลงานก่อน หมูก้อยตันใด คนเอามันอิ่มเมียลูกไปละ ลุงพูนเนี่ย
อืมเนี่ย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 เหมาะเนี่ยนำเสนอได้เลยครับนี่นะ
เจ้า เป็นไงข้าวฮ้อนลาบอร่อยอร่อย
อร่อยครับเดี๋ยวโซ่หาพักก่อนพักพักอย่างพวกเนี้ย
โอ้มีนัก หอมด้วนยอดมะกอกผักเต็ม
อ๋อนี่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  โอ้ นี่อันนี้กินกับนี้ก็อร่อยครับ
อืมผักชีลาว
ผักชีแล้ว ครับ พับซ้ายพับขวายัดเข้าปากเลย
อร่อย
อืม
ถั่วฟักยาวนี่ก็นุ่มขนาดนั้นลุงพูน
แล้วก็กุ้ย
เอากลับลาบ
อืมกุ้ยหลับ
อร่อยมื้อนี้อร่อยขนาดเนี้ยอยู่กับยายคำนี่ยายคำแก่งพักก็กินนี่เที่ยโทรหาลุงพูนนะเข้าใจมา
อืม
เข้าใจมาเป็นอย่างถึงต้องฮ้องลุงพูน
อืม
ลุงพูนมาได้กินกินไง
อืมไม่กินจริงเหรอ
<laughs> ลูกไปเปิดนี่ยากเลยนะ
อ๋อ หลังๆมันเนี่ยที่เปิดเอาเครื่องในไปต้มนะเพราะว่ามันมันไวครับมันรวดเร็วอืม ไม่หรอ
อ๋อ มันแล้วแต่คนมากอย่างลุงพูนถ้าต้มแล้วมันจะนุ่มค่ะแต่ถ้าตอดทอดแล้วมันจะแข็งถ้าทอดอ่ะ
ครับ อืม จริงๆถ้าทอดนะครับ มันจะเอามันพวกเนี้ย ลงไปคั่วก่อน
อืม
พอคั่วได้ตีแล้วมันก็จะเอาอ่าเครื่องในพวกเนี้ยลงไปครับ
เนี่ย เชื่อว่ามันแข็งนะคือคนมีมีเขี้ยวมีอย่างนี้นะยังแข็งแรงอยู่อะเวลากินแล้วมันมีแบบกรับกรุบกรับเหมือนแคบหมูไง
ครับ
อ่ะกรุบกรับกรับอ่ะ
ลุงพูนมาชอบอันที่มันกรอบๆอ่ะชอบที่มันนุ่มๆแบบเนี้ย
อ่ะ
ไอ้อย่างที่นุ่มๆเนี่ยลุงพูนชอบชอบ
แล้วจะมีแบบคนที่มันมักลวกก็คือมันจะนุ่มไงทุกอย่างมันนุ่มหมดอ่ะ มันอร่อย
แสดงว่าเท่าชอบของอย่างนวลๆนุ่ม
อืม นะดูหนังนะหนังเหี่ยวละ
ๆอืม นี่เหรอ ไหน ขอในทำไมเหนียว
<laughs> ตึงอยู่
โอ้ยอย่างกับกระโหกเลยสองคนเนี่ย เหลือ กินหลาบไผ่หวาดใจจอน อีกะ อืม
ไปกินหมด
อืม
อ๋อท่อหูไม่มือแดงเลยว่ะ
ฮ่าฮ่าก็
<laughs> อันนี้ยายคำใส่เลือดหน้าขนาดเลยนะหันก่อน
อืม
เลือด ที่ลุงพลกินนี่นะ มันใช่หมูบะหมูเลี้ยงหมูบ้านนะคะหมูดำนะคะหมูดำของชาวบ้านที่มันเลี้ยงนะคะเนี่ย
ครับ อืม อ๋อหมูดำนี่เป็นเชือดมาขาย
เจ้า เป็นหมูคนดอยเนาะหมูชาวดอย
ก็ว่ามันร้อนร้ำแม่ว่ะ
นี่ว่ะ นี่ล่ะ
ไปละ
เสียใจตัวยายคำซื้อกาดนี่
โอ้ไม่ได้ยินเลยอย่างนะ หูเริ่มจะดับแล้วครับ แต่ก็เจอกันคลิปหน้าก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณยายคำนะครับ
เจ้า
ที่ทำลาบหมูเราได้กินกันนะครับ
อ่า สูตรยายคำนะ
สูตรยายคำเด็ดครับ
ยังไม่เคยกินเตื้อเนาะทุกอย่างทอดหมด
ทุกอย่างทอดหมด
มีใส่ตะไคร้เลยนะหันก็
ครับใส่ทุกสิ่งอย่างครับ
อ่า
อืมไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบก็จะไปลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวนะครับ
อ่ากด
อืม
กด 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 กดหนึ่ง กดสอง กดสาม กดสี่ กดห้า
<laughs>
กดตัวใดมันถึงจะปิกมาเหมือนเดิม <laughs>
ไปไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินลาบลำๆเนาะวันนี้นะ
โอ้มันหมดเลย
เออ เอามันหมดเลย เอามันหมดเลย เออ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>